สวัสดีค่ะเพื่อนๆไอค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องอายุนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อนะคะว่าไอเนี่ยอายุเลขสามแล้วนะคะจะสามสิบห้าแล้วพลีชีพบอกกันไปเลย แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าไอเนี่ยยังดูเด็กอยู่เลยนะคะ ดูเหมือนประมาณ ยี่สิบ ปลายๆค่ะ ก็แน่ละค่ะไอเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองหนักมากๆเลยนะคะ ไอเนี่ยดูแลตัวเองจากภายนอกสู่ภายในเลย ภายนอกก็คือไอก็จะออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอเลยนะคะ ภายในเนี่ยไอก็จะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทานอาหารเสริมค่ะ เรื่องอาหารเสริมเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับไอนะคะ ไม่ใช่ว่าไอจะกินอาหารเสริมอะไรก็ได้นะคะ ไอเป็นคนที่เลือกเยอะมากๆเลย ไอต้องทานอาหารเสริมที่ดีที่สุดค่ะ แล้วอาหารเสริมที่ไอทานอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆ มันทำให้ผิวของไอนะคะ ดูกระจ่างใสเรียบเนียน แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัย เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะอาหารเสริมที่ไอทานอยู่นะคะ RADA ค่ะ บอกเลยว่าดีงามมากๆ แล้วสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นตัวแม่แห่งความงามทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากเปลือกสน เปลือกองุ่น อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ จริงๆเนี่ยมีสารสกัดเยอะมาก แล้วเพื่อนๆได้ยินชื่อรู้เลยใช่ไหมว่า สารสกัดของเขาเป็นตัวแม่แห่งความสวยความงาม ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัย โอ้โห บอกเลยว่าดีงามมากๆ ไอทานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วไอก็เห็นผลความเปลี่ยนแปลงจากตัวไอเองเลยนะคะ ว่าผิวพรรณของไอเนี่ยมันดูกระจ่างใสดูเรียบเนียนมากขึ้น ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดทุกวันนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยแหละว่าผิวเนี่ยมันจะดูไบรท์นะ มันจะดูเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆจางลง แล้วเพื่อนๆจะติดใจ จะต้องมีต่อกล่องสองกล่องสามแน่นอนค่ะ เชื่อไอถ้าไอบอกว่าดีคือดีจริงๆ เพราะอย่างที่บอกนะว่าไอเป็นคนที่แบบเลือกทานอาหารเสริมต้องแบบดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าปล่อยให้เวลานะคะมันมาทำให้เราดูแก่นะคะ เราต้องสู้กับมันค่ะ เราเป็นผู้หญิงผู้หญิงต้องสวยค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ลองซื้อมาทานนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม RADA ค่ะ